สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้ทางรายการพลังศรัทธานะครับในช่วงของพระเครื่องคู่ใจคนดังครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ ดร.คุณหญิงกัลยา โสภณพนิชครับสวัสดีครับคุณหญิงครับ
สวัสดีค่ะคุณหนุ่มค่ะ
วันนี้จะคุยเรื่องธรรมะหน่อยนะ
<laughs> เด็กวัดเด็กวัด
เด็กวัดก่อนจะคุยเรื่องเด็กวัดเรื่องธรรมะ ปัจจุบันคุณหญิงแขวนแบบมีพระอะไรที่แบบ มีติดตัวแล้วก็ ใส่ตัวเองศรัทธาบ้างครับ
ความศรัทธา
ใช่ครับเห็นมี
มีอยู่ในใจ
ครับ
แล้ว สำหรับพวก พระเครื่องเหล่านี้เนี่ยนะคะคุณแม่คุณโชติ
ครับ
เป็นคนที่จัดมาให้กับลูกให้หลานใส่
ครับ
แต่ว่าก็เอาเก็บไว้เป็น ที่เคารพนับถือไม่ได้แขวนตลอด ความจริงในใจเนี่ยนะคะ
แขวนพระธรรม
แขวนพระธรรมแล้วก็ ผู้ที่เคารพนับถือแล้วก็เจริญรอยตามคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
9คือในชีวิตได้รับพระมหากรุณาธิคุณมากที่พระราชทานให้เป็นคุณหญิงแล้วก็ยังให้โอกาสให้ได้ทำงานสนองพระราชปณิธานด้านการศึกษาด้านน้ำด้านอะไรต่างๆนะคะก็เจริญรอยตามพระองค์ท่านเพื่อชีวิตที่เป็นมงคลค่ะ
มีอะไรบ้างครับคุณหญิงครับที่
ก็
เก็บบูชาเนี่ยฮะ
มีเจ้าคุณนอเป็นหลักเลยนะคะคุณแม่รู้สึกจะเคารพนับถือเจ้าคุณนอมาก
เจ้าคุณหน่อ ครับ
ก็เลย มีเอามาให้ลูกหลานได้แขวน ได้รักษาแล้วก็มีอันนี้เป็นพระจีนมั้งคะ
ครับ
ที่คนจีนนับถือค่ะ
ครับ
แล้วก็มีจริงๆแล้วพระเจ้าแผ่นดินหลายพระองค์ของไทยรวมถึงพระนเรศวร
ครับ
ที่ทำคุณประโยชน์ให้แผ่นดินเนี่ยต่างก็เป็นผู้ที่น่าเคารพนับถือทั้งนั้นเพราะว่าทุกคนทำเพื่อแผ่นดินเพื่อประเทศชาติ
ครับ
จึงได้มีรูปต่างๆพระรูปมาแขวนเป็นมงคล แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้
ครับ
ไปที่วัดที่ บุญเรืองสุวรรณารามที่หนองคายนะคะท่านก็เป็นคนที่ทำเรื่องน้ำมาตลอดท่านก็เห็นว่าคุณหญิงทำงานเยอะแล้วก็เลยมอบ พระพุทธรูปนี่ค่ะ เจ้าสมเด็จ
ครับ
ที่โบราณมากแล้วก็มีพลอยประดับนี่เป็นพลอยจีนนะฮะเป็นพลอยจริง
ครับ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วก็ด้านหลังมี พระรูปรัชกาลที่5ซึ่งรัชกาลที่5คนไทยก็เคารพนับถือกราบไหว้กันเป็นประจำเราก็เคารพนับถือทุกพระองค์นะคะ
ครับ
เพราะว่าท่านเป็น ทุกพระองค์ทำคุณูปการทำให้ประเทศไทยเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์แล้ว สงบสุขแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ให้พวกเราได้อยู่อย่างสงบจนเท่าทุกวันนี้ก็กราบเคารพนับถือ อยู่ในใจตลอดเวลานะคะไม่ได้แขวน
อืมครับครับ แต่สิ่งที่ผ่านมาคุณหญิงบอกว่าคุณหญิงก็เหมือนเป็นเด็กวัด
ค่ะ
ฮะยังไงครับ
ก็โตมา
ครับ
ก็เรียนรู้ซึมซับ
อืม
จากการที่ไปอยู่วัดแล้วก็ร่วมประเพณีวัฒนธรรมทางศาสนามาโดยตลอด
อืม
ก็ เอาเป็นว่าไม่ไกลจากวัด
อืม
รับวัฒนธรรมประเพณีศาสนามาค่อนข้างมากตั้งแต่เด็ก
อืม
คลุกคลีบ้านวัดโรงเรียนเนี่ย
ครับ
จริงๆคำนี้บวรเนี่ยเป็นคำที่ไพเราะมาก บ้านก็ต้องอาศัยวัดวัดก็โรงเรียนก็อาศัยวัดเพราะนั้นวัดจึงเป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็เป็นคนที่ได้รับการศึกษาครั้งแรกที่ศาลาวัดที่วัดใหม่สีคิ้ว
อ๋อ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่คุณหญิงไม่ลืมเนาะ
ไม่ลืมค่ะแล้วก็หล่อหลอมทำให้เราได้เป็นตัวเราถึงทุกวันนี้
อืม
ก็ศาสนาการศึกษา วัฒนธรรม
อืม
ประเพณีดีงามของไทยค่ะ
อืม แต่สิ่งที่ผ่านมาของคุณหญิงเองเนี่ยมาเป็นนักการเมืองหรือว่า ช่วงชีวิตเนี่ยมีเหตุการณ์แบบเฉียดเฉียดกับชีวิตบ้างไหมครับ ที่เกิดอุบัติเหตุที่แบบเฉียดเฉียด ประสบ
ไม่คิดไม่ออกว่ามีเหตุการณ์เฉียดฉิวอะไรต่างๆก็มีบ้างตอนอยู่ต่างประเทศนะคะ
ครับ
ที่เราพูดภาษา ไม่รู้เรื่องแล้วเราหลงทาง
อื
<laughs> ตอนเป็นนักเรียนนะคะ
ม ครับ
อยู่อังกฤษแต่ว่าจะต้องไปทำงานที่ห้องแลบที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ไปคนเดียว แล้วก็พูดภาษายังไม่เก่งเนี่ยก็ มีความ ตกใจหรือว่าตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะว่าหาเพื่อนไม่เจอด้วย ไม่ถึงกับ เฉียดฉิวกับชีวิตอะไร ค่ะแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คุ้นเคยแล้วก็มันมืดลงทุกตลอดเวลาคือมันค่ำลงเรื่อยๆแล้วเราก็ยังหาเพื่อนไม่เจอ แล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
ตอนนั้นนึกถึงอะไรครับ
ก็ นึกถึงพระนึกถึงว่าขอให้พระช่วยคุ้มครองใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าก็หาวิธีแก้ไข โทรถึงเพื่อนคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเช่ารถเราก็ขับไม่เป็นทิศทางอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าในที่สุดก็โทรถึงเพื่อนเพื่อนมารับ แล้วมันก็มืดแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันลงจากสนามบินนะคะก็จะไปหาเพื่อนที่ห้องแลบที่เราจะไปทำงานเนี่ยฮะเราหาไม่เจอ แล้วทั้งกระเป๋าอะไรทุกอย่างอันนั้นเป็นครั้งที่มีความรู้สึกว่าเราตกอยู่ในสภาพที่ ช่วยตัวเองไม่ค่อยได้